สวัสดีครับทุกท่านเลย ก็วันนี้จะรีวิวแกะล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลา รุ่นเจริญพร รุ่งสีเงินรวยๆครับ ก็ปี หกเจ็ด รายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตเจริญพร ไข่ใหญ่ฉากทอง ฝังตะกรุดทองคำสามดอก ตะกรุดเนี่ยจานมือนะครับ แล้วก็มีเกศา มีจีวรหลวงปู่ สร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เท่านั้นเอง รุ่นนี้ก็มีทั้งเหรียญ มีทั้งล็อกเก็ตนะครับ ซีลเดิมครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า คือผมเนี่ย ซื้อในราคาบวกมานะครับ ซื้อหรือว่าเช่าราคาบวกมา นี่สวยๆนะ รายการที่ ยี่สิบ ครับ ล็อกเก็ตเจริญพรไข่ใหญ่ฉากทอง ฝังตะกรุดทองคำสามดอกครับ มาชมกันลุ้นเลขสวย ลุ้นเลขสวย แล้วก็ยังไม่เห็นของเลยว่าสวยขนาดไหน เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ ดูพร้อมๆกันไปเลย เดี๋ยวกรีดเลยนะครับ ซีลเดิมนะครับ ยังไม่ได้แกะนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องพระเครื่องบ้าน Mechok นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แกะมาแล้วครับ แกะแล้ว แกะแล้ว มาดูว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นเจริญพรบนร่วมสร้างกุฏิรุ่งสีเงินรวยๆครับ ที่ลึกอายุนะครับ วัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่จะ แปดสิบ ปีนะครับ ในวัน เอ่อ สิบ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ สิบสี่ เดือนตุลานี้นะครับ ก็เป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะครับ แกะมาก่อน ฟืบ อุ้ย อันนี้ข้างหน้าข้างหลัง อันไหน เออ นี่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  มาแล้วครับ โอ้ ไข่ใหญ่สวย สวยเลยนะครับ สวยงาม สวยงาม ซีลก็จะหลุดมาหน่อย หน้ากล่อง อันเดียวกันเลยนะ เขียนเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ อ่ะ มาดูกันก่อน สวยหยดย้อยแค่ไหนนะครับ อืม เป็นไข่ใหญ่นะ ไข่ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่เลย เดี๋ยววัดให้ดู ใหญ่กว่าเหรียญน่ะนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ กว้าง สามจุด สามจุดสอง เซน สูง สี่ เซนนะครับ สูง สี่ เซน ไม่ลงกล้องก็เห็นชัดเจน สวยงามมากครับ มีตัวหนังสือเจริญพรข้างบนนะครับ แล้วก็หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงปู่ครึ่งองค์จีวรสีเหลืองนะครับ พื้นก็เป็นฉากทองสวยงามนะครับ สวยงาม เดี๋ยวผมซูมให้ดู อันนี้ด้านหน้า โอ้โห สาธุ สาธุ นะครับ ด้านหลัง อืม ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังก็มีเกศา องค์นี้เกศาครับ เกศาสามเส้น สี่เส้นนะ จีวร แล้วก็ตะกรุดทองคำอีกสามดอก นะครับ เลขอะไรเอ่ย ขอเลขอะ ลุ้นเลขสวยอะ เลข เลขสวย เลขสวย นะครับ ลุ้นเลขสวย มัน มัน มันนั่นพอดีเนาะ เดี๋ยวนะ ขอดูเลขก่อน ซีลมันแตกด้วยแหละนะครับ ลุ้นเลขสวย เลขตัวเดียวมีไหม ขอเลขตัวเดียวไหม ขอเลขตัวเดียวหน่อยเหอะ พอได้ไหม ขอหลวงปู่ เลขตัวเดียว ไม่ ไม่ ไม่ใช่เลขตัวเดียว เลขสองตัว โอ้โห เลขหกแปดครับ เลขในดวงใจเลย นะครับ โค้ดก็จะเป็นโค้ดศาลานะ ศาลา แล้วก็มีตัวหนังสือสอศาลารอลิงครับ เลขหกแปด ตอกสองโค้ดครับ ตะกรุดทองคำนะครับ เป็นตะกรุดทองคำ นี่ สวยๆ มีเกศาสามเส้น สี่เส้นครับ อุดมวลสาร ตะกรุดทองคำครับ สามดอกเรียง สวยงาม สี่เก้าเก้า นะครับ องค์นี้ได้เป็นเลข สองหลัก หกแปด อืม นะครับ สวยงาม สวยงาม นะครับ สร้าง สี่เก้าเก้า เองนะ ก็รีวิวให้ชมกันครับ แกะสดๆเลยนะครับ แกะสดๆเลยกับล็อกเก็ต เจริญพรรุ่งสีเงิน นะครับ เจริญพรร่วมสร้างกุฏิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ